อยู่นี่ อะไร
งูเนี่ย
อ๋อ โอเคพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีนะคัะพี่เบลคนเป็นจิตอาสาแล้วก็
บ และผมโย่งปากเกต
ดาวร้ายสายบุญวันนี้เรามาที่ไหนกันคะพี่
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านบางระจันวัดโพเก้าต้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่บ้านระจัน
อ๋อบ้านละจัน
ถ้าเกิดเป็นสมัยนี้เขาจะเป็นบางระจันถูกไหมคะ
บางระจันบางระจันบาง <laughs> เคิมต่อ
ไม่ใช่วันนี้นะคะเรามีกิจกรรมของทางเพจคนเป็นจิตอาสาเพจช่วยเหลือศพยากไร้ที่
เมื่อเช้าเราไปที่ไหนมา
อาสาปอยตึงจุดพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะเราเอาลงไปทั้งหมด7ใบนะคะแล้วก็ เรามาที่นี่ด้วย
ใช่เรามาที่นี่เพื่อที่จะเอา
เอา โลงเด็กผ้าขาวธูปเทียนแผ่นทองนะคะแล้วก็
ครับมามอบให้
มาถวายให้กับวัดโพ3ต้นฮะ
โพเก้าต้น
อ๋อจะไป3อย่างเดียวเลย
โพเก้าต้น
ตายแล้วเรามาถึง
แล้วเดี๋ยวเราก็ ไปดูกันว่าไปมอบให้ตรงไหนยังไงเสร็จแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราจะเอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ
พอมอบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบบ้านละจันว่ามีอะไรมั่งใช่ไหม
ที่นี่นะคะเสาร์อาทิตย์เราจะมีทั้งการแสดงนะคะของน้องๆแล้วก็พี่ผู้ใหญ่นะคะลูกหลานบ้านระจัน นะคะ
ยังไงก็ฝากตลาดเขาเรียกตลาดน้ำนะ
ตลาด
ตลาดน้ำบ้านละจันวัดโพเก้าต้นไว้ด้วยนะครับ
ใช่ที่นี่น่ามาเลยเพราะว่าของขายถูก
ถูก
อาหารอร่อยและรับประกันเลยว่าที่นี่นะทุกคนแต่งชุดไทยยุคโบราณยุคสมัยนั้นเลย
เจ้าขาเจ้าขากันทุกคน
เจ้าขา ยังไงเดี๋ยวฝากไว้ด้วยเดี๋ยวเราจะพาไปนะคะด้านในกันเลยตอนนี้เขาเริ่มจะตีเฮ้ยผมมาว่ะเฮ้ยไปดิ
เฮ้ ยผมมาเฮ้ย
เราก็อยู่กันที่ตลาดแล้วนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่แม่นะคะโอ้โหตรงนี้คือจุดจะได้จุดแลนด์มาร์คเลยปะเนี่ย
จุดเช็คอิน
ตรงจุดเช็คอินใครมาต้องเช็คอินที่นี่มาถ่ายรูปกับแม่แม่และพ่อพ่อแล้วก็อยากให้พ่อแม่กับพ่อนี่ฝากตลาดหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับตลาดไทยย้อนยุคบ้านละจันวัดโพธิ์เก้าต้นนะครับ เปิดทุกวันเสาร์ อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ สินค้ามากมาย สินค้าโบราณ สินค้าถูก แต่งกายย้อนยุคบ้านละจันคำพูดที่ย้อนยุคนะครับยังไงเรียนเชิญนะครับ จะมีการแสดงวันละ2รอบนะครับ
เวลาไหนบ้างคะพ่อ
รอบแรกก็ 11.30 น รอบ 2 15.00 น นะครับ ชมฟรีครับ ชมฟรีครับที่แพริมน้ำนะครับ
ค่ะมาดูกันนะคะว่าคนสมัยก่อนเขากินเขาอยู่เขาดำเนินชีวิตกันยังไงนะคะ แล้วก็มาดูการแสดงว่าเขาสู้รบกันยังไงค่ะ แล้วก็ตลาดคือตลาดย้อนยุคค่ะทางแม่ค้านะคะ ทุกคนที่อยู่ที่นี่จะแต่งกายย้อนยุคคือร่วมสมัยบางระจันค่ะก็ยังไงว่างๆเชิญนะคะ ทุกวันหยุดขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์นะคะที่ตรงกับเสาร์อาทิตย์แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อย่างนี้ค่ะ ตลาดจะเปิดค่ะ ก็ประมาณ9โมงนะคะ9โมงถึง5โมงเย็นค่ะ ประมาณนั้นโดยประมาณค่ะ การแสดง2รอบยังไงยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวและคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ สู่ตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันวัดโพเก้าต้นค่ะมาระจัน
ตอนนี้เราก็มาเจอพม่าหน้าขาว
ขาว
ซึ่งเป็นไฮไลท์ของตลาดบ้านละจันยังไงก็จะให้เขาฝากตลาดกับเพจละสักหน่อย
ได้นะครับขอบคุณพี่โยกตลาดไทยย้อนยุคพระจันทร์เปิดทำการทุกวันเสาร์และอาทิตย์เพียง2วันเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่เวลานะครับ9นาฬิกาถึง 17นาฬิกาและอย่าลืมวันหยุดพิเศษด้วยนะครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์คือ วันพ่อแห่งชาติ วันแม่แห่งชาติและวันแรงงานนะครับ อย่าลืมฝากตลาดด้วยในอาทิตย์หน้าวันที่ 16 มีนาคมนะครับจะมีการทำบุญตลาดที่บริเวณของศาลปู่โชติและจะมีการทำบุญที่จุดบริเวณของเรือนบุญพระจันทร์ในเวลาก่อนเพลนะเจ้าค่ะมีการเลี้ยงเพลพระด้วย และเดือนหน้าเดือนเมษายนนะขอรับกับงานวันมหาสงกรานต์วันที่ 14 ส่งน้ำพระนะครับ ยินดีต้อนรับท่านสู่ตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันเจ้าค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นะครับพี่โจ้
เราไปหาร้านอร่อยอร่อยกันเลย ร้านแรกที่แนะนำร้านนี้เลยครับ ข้าวเกรียบไฟเบอร์นี่
ทำไมมันต้องเป็นข้าวเกรียบไฟเบอร์อ่ะ
อันนี้เป็นข้าวกรอบครับ ข้าวกรอบไรซ์เบอร์รี่ครับ
อ๋อ
เป็นขนมที่ทำมาจากข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ตัวเนี้ยเป็นข้าวที่บ้านเราปลูกเอง เราปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่กันโดยไม่ใช้สารเคมีแล้วเรามาต่อยอดเป็นขนม ใช้วิธีการกวนเหมือนกายศาสตร์ทุกอย่าง แต่เราไม่ได้ใส่ข้าวตอก เราเลยไม่เรียกกายศาสตร์เพราะเครื่องเราไม่ครบ แล้วก็เราต้องการเป็นอัตลักษณ์ของเราและสิ่งที่เราไม่เหมือนใครคือความกรอบ พี่โย่งลองครับ
กินไม่ได้ครับ นายท่าน
กินไม่ได้แต่เท
ฟันไม่มีเคี้ยวครับ
ข้าวกรอบนะครับ
โอเค
ฟังเสียงนะครับกรอบจริงครับ
หอม อร่อยรับรอง
ถึงนะคะ ซุ้มนี้เขาเรียกว่าซุ้มโจรฮะไม่ใช่
ปลาเผาบ้านละจัน
ซุ้มปลาเผาบ้านระจันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาช่อนใช่ไหมปลาทู
ปลาทูทู ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก อย่างนี้ขายไงคะพี่สาว
อ๋อ
50จ้ะที่โชว์อยู่นะคะ
อ๋อถ้าเป็นชุดที่โชว์อยู่100อุ้ยก็ไม่แพงนะ
มีเซตผักมีน้ำจิ้มให้สองแบบนะคะ เป็นน้ำจิ้มหวานถั่วตัดน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ
เออไม่แพงไม่แพง
แล้วก็ถ้าเป็นเข่งมี80
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน นายอะไรนายเบี้ยวผัดไทยโบราณบ้านละจัน
เออ
ร้านนี้เป็นแชมป์เลย
นี่ เขาดูในจานเขาน่ะ ได้เยอะอร่อยนะคะ
แชมป์แห่งประเทศนะ
โอ้นะคะ ก็ รับประกันเลยว่าอร่อยแน่นอนอยู่ตรงซุ้มนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ก็ ฝากร้านด้วยนะครับ ก็ตลาดไทยย้อนยุคเราก็มีอยู่300กว่าร้านเลยทีเดียวนะ ไม่รู้จะไปไหนมาเที่ยวกันนะครับ แล้วก็มาที่นี่นะครับ อย่าลืมนะผัดไทยนักรบนะครับ อร่อย
อืม
นะ
อร่อยแน่นอนรับประกัน
ทำไมอร่อยไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ
นี่ ค่ะ
มาเที่ยวกันนะครับ สินค้าอร่อยมากมายครับผม
ครับขอบคุณเรือนอะไรเนี่ยเรือนแก่จานขนมไทยโบราณด้วยนะครับผม
เรือนแก่ แก่ชั้นขนมไทย
มี ขนมกล้วยขนมฟักทองและโรตีกรอบรับรองค่วามอร่อยอ๋อของภาคใต้ก็สวย
ใช อ๋อ เออ
ผู้ชายก็หล่อ
เออพ่อฝากร้านหน่อยไหมอะให้พ่อฝากร้านซะหน่อยพ่อพูดเลย
ยังไง
ครับ สำหรับร้านเรานะ ใส่ไส้ขนมกล้วยขนมฟักทองนะครับ ทำจากธรรมชาตินะครับ ไม่ใส่สาร กันเสียนะครับ ตื่นกันทำกันตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ ฟืนใช้ฟืนนึ่งนะครับ ไม่ใช้แก๊สนะ ใช้ฟืนนึ่งนะครับ
อืม
มันจะมีความหอมในส่วนของใบตอง และก็เราจะไม่ใช้แก๊สนะครับ ของเราทานได้ตั้งแต่เช้า ยันเย็นยันมืดนะครับ ถ้าเราไม่ตากแดดจริงๆนะครับ ของเราทานได้ยันเที่ยงคืนนะครับ รับประกันได้นะครับ
อืม
เรียนเชิญนะครับ ตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันวัดโพ
นะคะอันนี้ก็จะเป็น คนบ้านระจันนะคะกะหรี่ปั๊บเอ้ยรับประกันว่าอร่อยเพราะว่าครั้งที่แล้วมาเที่ยวซื้อไปแล้ว
มา
ค่ะ
นะคะ มีหลายรสชาติมีหลายไส้เลยนะเฮีย
รับรองความอร่อยเพราะว่าคราวที่แล้วนี่เราจัดการแล้วเราลองชิมเรียบร้อย กรอบนอกนุ่ม
อ๋อ
วันนี้ชิมใหม่ได้เจ้าค่ะ
ใน แม่
อ๋อ
ค่ะ
อ๋ออันนี้มีแบบไหนบ้างอะคะมี
อ่ะค่ะ วันนี้มีตัวเล็กค่ะ
อ๋อมีตัวเล็กด้วย
ลูกกะหรี่ค่ะ
ขายดีจัดเหลือเท่านี้ลูกกะหรี่
นั่นนี่ ขอชิมลูกก็แล้วกัน
ไส้สับปะรดอย่างเดียวเลยค่ะมีไส้อื่นหมดแล้ว
ครับขอชิมลูกนะ
โอ้ขายดีมากร้านนี้
ครับขายดีมากขายดีมาก
เออนะคะ
ครับ
อันนี้ลูกกะหรี่อันนี้แม่กะหรี่ค่ะ
ครับผมอันนี้พ่อ
พ่อก็ไว้ นะคะแกก็ฝากด้วยมีหลายร้านที่อร่อยเลยนะถ้าบอกร้านไหนไม่หมดอย่าโกรธกันนะแต่พี่เบลก็พยายามจะเก็บบรรยากาศร้านไว้
ยังมีอีกร้านหนึ่งที่เราจะแนะนำตามมามานี่เลย
โอเค
นี่เลย
ขอรับเลยท่าน
สวัสดีค่ะ
ขนมโบราณที่หากินได้ยากมากเขาเรียกอะไรนะขนม
ข้าวแตนขอรับ
ข้าวแตน
ข้าวแตน
กับขนมดอกจอกขอรับ
ขนมดอกจอก
อ๋อ
ยังไงมาฝาก
ให้เขาฝากร้านเองดีกว่า
ยังไงให้
ข้าวแตนที่นี่นะขอรับจะเป็นข้าวแตนข้าวไรเบอรี่ขอรับกับข้าวขาวงาดำจะเป็นสูตรเพื่อสุขภาพขอรับ
พี่
แล้วก็เป็นขนมดอกจอกขอรับ ที่นี่จะเพื่อสุขภาพทั้งหมดขอรับใช่ขอรับ
แล้วขายยังไงบ้างคะแล้วอยู่ตรงไหนยังไง
แล้ว ขาย อยู่โซนชายน้ำขอรับแล้วก็จะมีร้านก๋วยจั๊บกะลาด้วยนะขอรับนี่ก็โบราณเหมือนกันขอรับสูตรโบราณขอรับ
ก๋วยจั๊บกะลา
ชุมชายน้ำจะเป็นชุมที่5ของตลาดไทยย้อนยุคบ้านละจัน
ร้านนี้รับรองความอร่อยโดยโย่งปากเกร็ดและ
เบลคนเป็นจิตอาสานะคะยังไงก็เราขอจบคลิปด้วยสาร้านนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าร้านเยอะมากอย่างที่บอกนะคะ
ครับ ตรงนี้เลย ยาร้านเยอะมาก จะแนะนำทุกร้านทุกร้านผมบอกเลยว่าพวกเราคงอิ่มตาย
โอ้ไม่ไหว ค่ะนะคะเดี๋ยวเอาไว้ให้มาดูกันเองดีกว่า
มาดูกันเองมาเยี่ยมมาชมมาชิมกันเอง
คุณต้องมาเองคุณดูในคลิปอะคุณไม่รู้หรอกว่าอร่อยจริงไม่จริงคุณอย่าไปเชื่อใครคุณต้องมาเองนะคะฝากไว้ด้วยตลาด
ใช่ ใช่ ใช่
ไทยย้อนยุคบ้านละจันขอรับวัดโพเก้าต้นขอรับ
ถ้า ว่าแล้ววันนี้เราก็
ลาไปก่อนนะคะ
ครับ
ฝากไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ
ขอบน้ำใจขอรับ
นะคะ
สวัสดีครับ
กระเทือนทั่วพื้นดิน เลือดรินชโลมทาง เหล่าวีรชนห้าวหาญนักรบชาวไทย พ่อกูหัวใจแกร่ง ป้องแดนด้วยใจกาย แม่กูสู้เคียง